สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนกำลังอยู่ใน Night Routine การคุยก่อนนอนกับเรา
พี่ดาราคนนี้คนเดิมค่ะ และในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่ม Night Routine เราก็อยากจะตอบคำถามก่อน เรื่องการตอบคำถามของเราเนี่ย เราจะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ microbiome หรือว่าความสัมพันธ์ของพืชแล้วก็จุลินทรีย์หรือว่าจุลชีพนั่นเอง ง่ายๆ อะไรใดๆ คุยกันก่อนนอน เราเริ่มต้นด้วยคำถามข้อแรกเลยดีกว่า นั่นก็คือ nitrogen fixation คืออะไร เราแปลทีละตัวเลยก็แล้วกัน คำว่า nitrogen ก็คือไนโตรเจน ไนโตรเจนเนี่ยมีมากมายอยู่ในอากาศ อากาศบรรยากาศส่วนใหญ่ก็คือมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ แล้วสิ่งที่ใช้ประโยชน์ นั่นก็คือพืชนั่นเอง พืชเขามีธาตุอาหารหลักนั่นก็คือ NPK N ก็คือไนโตรเจนนั่นเอง พืชเขาต้องการไนโตรเจน แต่ว่าเขาไม่สามารถรับตัวไนโตรเจนที่อยู่ในอากาศได้ เขาก็เลยจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าแบคทีเรีย นั่นก็คือจุลชีพอย่างหนึ่งนั่นเอง ตัวแบคทีเรียเนี่ยจะกระตุ้นให้เกิดตัวปมรากหรือว่า nodule โดยตัว nodule เนี่ยมันจะเป็นป่องที่บริเวณรากมันจะบวมขึ้นมา แล้วเราก็จะเห็นว่ารากมันมีการบวม โดยประโยชน์ของเขานั่นก็คือการตรึงตัวไนโตรเจนนั่นเอง โดยอย่างที่เราบอกไปเนาะไนโตรเจนมีมากมายอยู่ในอากาศ แต่ว่าเขาไม่สามารถใช้ได้ เขาก็เลยต้องเปลี่ยนรูปก่อน จากตัวไนโตรเจนที่เป็น N2 ก็คือเป็นแก๊ส เปลี่ยนให้เป็นรูปของตัวแอมโมเนียม มีสูตรก็คือตัว NH4 อะไรใดๆ ตัว NH4 เนี่ยพืชสามารถ detect ได้แล้ว พืชสามารถรับได้โดยการตัว nodule เนี่ยจะสร้างเอนไซม์ที่ชื่อว่าตัว nitrogenase nitrogenase เนี่ยจะเปลี่ยนตัวไนโตรเจนในอากาศหรือว่าในดินอะไรใดๆให้มีอยู่ในรูปของแอมโมเนียม และพืชก็สามารถดูดซึมเอาไปใช้ประโยชน์ได้เองนั่นเอง นั่นก็คือเราก็จะเห็นว่ามีความสัมพันธ์กันระหว่างตัวของแบคทีเรีย แล้วก็ตัวของพืช โดยมีการกระตุ้นในการสร้าง nodule หรือว่าปมรากขึ้นมานั่นเอง ก่อนที่เราจะหมด night routine เราขอไป clean หน้าก่อนแล้วเราจะมาตอบคำถามอีก 3 ข้อที่เหลือเกี่ยวกับ microbiome นั่นเอง แล้วเจอกันค่ะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าหลังจากเรา clean หน้าเสร็จแล้ว เราก็จะมาบำรุงหน้ากัน และ อยากฟังข้อ2หรือยังอยากฟังแล้วนะสิ นั่นก็คือคำถามข้อต่อไป คำถามมีอยู่ว่า ระบบภูมิคุ้มกันของพืชและของมนุษย์ ต่างกันไหม ก็เป็นสิ่งที่เราอยากรู้เหมือนกันเพราะว่าพืชก็คือสิ่งมีชีวิตแล้วก็มนุษย์ก็คือสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะอะไรโรคย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ คนยังป่วยได้พืชเองก็ป่วยได้เหมือนกันไม่ใช่แค่มนุษย์ไม่ใช่แค่คนนะจ๊ะหรือว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆอย่างเงี้ยอย่างพวกน้องหมาน้องแมวเองก็ป่วยได้พืชก็เหมือนกัน แล้ว มีความแตกต่างกันไหมอ่ะใน ความคิดของเราเราคิดว่ามีในส่วนที่ ต่างแล้วก็ไม่ต่างอ่ะในส่วนที่ไม่ต่างกันก่อนดีกว่าส่วนที่ไม่ต่างกันก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรใดๆขึ้น จะมีสิ่งที่เรียกว่า receptor หรือว่าตัวรับสัญญาณตัวรับสัญญาณเนี่ยเขาก็จะรับสัญญาณ สิ่งกระตุ้นจากภายนอกหรือว่าจะเป็นพวกแบบตัวก่อโรคต่างๆอย่างเงี้ยเพื่อที่จะนำพาเข้าเซลล์ได้แต่ส่วนที่ต่างกันเลยก็คือ ร่างกายของมนุษย์มีการ จำ เขามีการ remember ได้ว่ามีเชื้อหรือว่า particle นี้เข้ามาในร่างกายนะร่างกายก็จะตรวจแล้วว่าตุ๊ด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 อะไรใดๆแล้วก็ จะจดจำแล้วก็สามารถสร้างตัวแอนติบอดีมาได้แล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวโดยที่เซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยก็จะมา ต่อสู้กับ เชื้อโรคที่สร้าง damage ให้กับร่างกายนั่นเองแต่ว่าของพืชอะ ด้วยความที่พืชเขาไม่สามารถขยับได้ เขาไม่ได้ขยับตัวไปไหนหรือว่าอะไรใดๆอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของเซลล์นั่นเอง แม้ พอเขาแบบได้รับ damage ขึ้นมาแบบเอ้ย อ้อยฉัน กำลังจะป่วยฉันติดโรค สิ่งที่เขาทำได้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของเซลล์ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง cell wall ซึ่งเป็นลักษณะสำคัญเลยของพืชพืชมี cell wall เขาอาจจะสร้างตัว ผนังเซลล์ เพิ่มขึ้น หรือว่าการทำลายเซลล์ในตัวเองแบบว่าโปรแกรมของ cell death ติดโรคมา <laughs> ฉันเสียสละชีวิตตัวเองฉันยอมที่จะคิด ฉันยอมที่จะสิ้นใจเพื่อให้เซลล์ตัวอื่นได้ใช้ชีวิตต่ออย่างนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันซึ่งจะไม่เกิดในกับเซลล์ของมนุษย์เลย เซลล์ของมนุษย์ โดน attack ปุ๊บ ฉันสู้คืน ฉันจำได้เธอทำฉันอะไรแบบนี้แต่ว่าของพืชไม่ใช่พืชทำลาย เซลล์ตัวเองได้เหมือนกันหรือว่า เราก็ เพิ่มอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเพิ่มผนังเซลล์เพิ่มเซลล์อะไรแบบนี้เพื่อป้องกัน cell damage หรือว่าป้องกัน โรคต่างๆนั่นเอง นี่ก็คือเป็นส่วนที่ต่างกันแล้วก็ไม่ต่างกันในระบบภูมิคุ้มกันของพืชและมนุษย์ค่ะ นี่แล้วก็ ฟื้นฟูทุกอย่างด้วย sleeping mask แล้วเราจะมาร์กหน้าด้วยเพราะว่า พรุ่งนี้มีงานจ้า แล้วมาเจอกันในคำถามข้อถัดไปเด้อ มา อยากเล่าแล้วนะจริงๆแล้วว่า คำถามข้อต่อไปเลยก็คือ ความ ที่แบบปัจจุบัน โลกของเราอะอยู่ในภาวะโลกรวน นั่นก็คือมัน beyond กว่า โลกร้อนด้วยซ้ำแล้วความสัมพันธ์ระหว่าง ตัวของจุลชีพ หรือว่าพวกแบคทีเรียเชื้อราไวรัสอะไรพวกเนี้ย จะ มีความสัมพันธ์ยังไงกับพืช ได้บ้างในภาวะโลกรวนและส่งผลต่อมนุษย์อย่างไรเรามาพูดถึงคำถามแรกก่อนนะก็คือ มันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรแล้วว่าในภาวะโลกรวนเนี่ยมันจะส่งผลอะไรได้บ้างเลย หนึ่งคือจะทำให้เชื้อโรครุนแรงมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบคทีเรียเอยเชื้อราเอยไวรัสเอยอาจจะทำให้เชื้อโรคพวกเนี้ย มันรุนแรงมากยิ่งขึ้น และปัญหาอีกอย่างหนึ่งเลยพืชค่อนข้างเซนซิทีฟไม่ว่าจะเป็นของความแล้งความเครียดต่างๆหลายอย่างมากที่ทำให้เกิด ความเครียดได้หนึ่งนั้นคือ ความแล้ง ขาดน้ำอะไรแบบเนี้ยก็ทำให้พืชเครียดได้และยกตัวอย่างเช่นพืชของพืชวงถั่วหรือว่าไฟเบซี่ พืชของวงถั่วเนี่ยเขาจะมีการ อาศัยรา เพื่อที่เขาจะตรึงไนโตรเจนอย่างที่เราบอกไปในข้อหนึ่ง แล้วในเมื่อเขาอะ เกิดความเครียดขึ้นมาก็ทำให้เขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวเอนไซม์ของ ไนโตรเจนที่จะเปลี่ยนจากไนโตรเจนมาเป็นแอมโมเนียอย่างเงี้ยมันไม่สามารถทำได้ ตัวแบคทีเรียก็ไม่สามารถทำได้ไม่สามารถกระตุ้นเอนไซม์ได้ พืชก็ไม่มีอาหาร หรืออาจจะสร้างอาหารได้น้อยหรือว่าเขาก็อาจจะ มีภูมิคุ้มกันที่แย่ลงอย่างเงี้ยแล้วสิ่งสำคัญเลย อาหาร ที่คนทานในปัจจุบัน ไม่ใช่แค่เนื้อสัตว์ยังมีพืชด้วยส่งผลต่อ ความอดอยาก ในอนาคตก็ได้เหมือนกันเพราะว่า ประชากรยิ่งเพิ่มขึ้นในแต่ละปีอย่างเงี้ยยิ่ง มีการแข่งขันยิ่งมีความต้องการเพิ่มมากขึ้น ในเมื่อประชากรเพิ่มมากขึ้นแต่มันสวนทางกับ อาหารหนึ่งย่อมเกิดความขาดแคลน และนำไปสู่ภาวะของเศรษฐกิจภาวะของเศรษฐกิจที่แบบว่าไม่สามารถส่งออกได้ไม่มีรายได้ อะไรใดๆพวกนี้ยิ่งถ้าเกิดว่า โลกของเรามัน beyond ล้ำเกิน beyond ในทางที่ไม่ดีด้วยซ้ำอย่างเงี้ย จะทำยังไงให้ดีขึ้นได้ก็คือให้ กลับมารักโลกกันนะคะ ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ของระหว่าง จุลชีพกับพืชด้วย หรือว่าเกี่ยวกับตัวพวกเราเองด้วย การ save โลกเป็นสิ่งสำคัญค่ะทุกคน รักโลกกันเถอะ และแล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราบอกว่ามีหมด 4 ข้อเนาะ นี่คือข้อที่ 4 แล้ว เราได้พูดถึงเกี่ยวกับทฤษฎี ค่อนข้างทฤษฎีในแบบของเรา มาแล้วทั้งหมด 3 ข้อ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายที่เริ่ม relate เกี่ยวกับการทำงานมากยิ่งขึ้น เราก็เลยได้ศึกษาเกี่ยวกับ ในเรื่องของบทความในเรื่องของงานวิจัยนั่นเอง โดยงานวิจัยของเราที่เราได้ choose มานั่นก็คือตัวของเรื่องนี้ Soybean Nodulation Shape the Rhizosphere Microbiome to Increase Rapeseed Yield โดยตัวนี้เขาจะศึกษา เกี่ยวกับตัวของ Nitrogen Fixation เหมือนที่ข้อหนึ่งที่เราเคยได้เราที่เราได้บอกไปเพราะว่า soybean อะอยู่ในวงถั่วเหมือนกัน และให้ทุกคนไปดูที่คลิปนั้นแทนว่า ทำอะไรบ้างเนาะ แต่ว่าเราจะมาพูดถึงอุปสรรคของงานนี้ว่าเราจะ เป็นงานวิจัยแล้วว่าสามารถทำได้จริงในชีวิตจริงหรือเปล่าเป็นงานที่แบบ ทำได้จริงไหม แล้วก็ประชาชนทั่วไปสามารถทำได้หรือเปล่า ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ แต่ข้อจำกัดมีค่อนข้าง เยอะอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นการเข้าถึงของสายพันธุ์อย่างเงี้ย เพราะว่าสายพันธุ์ที่ คุณผู้วิจัยได้ศึกษาเนาะ คือพันธุ์ที่อยู่ในศูนย์วิจัยมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย การซื้อขายมันก็ค่อนข้างที่จะยากมากยิ่งขึ้น เพราะว่าในตัวเนี้ยเขาเปรียบเทียบ 3 ตัวที่เป็นตัวที่มาศึกษาในถั่วเหลือง ที่สามารถกระตุ้นตัว โนดูลได้มากเป็นพิเศษ ได้ปกติ แล้วก็ไม่กระตุ้นเลย เขาบอกว่าตัวที่กระตุ้นเป็นพิเศษเนี่ย มันค่อนข้างที่จะหายาก อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันอยู่ใน ศูนย์วิจัยมากกว่า แล้วก็ในเรื่องของต้นทุนที่สูง ถ้าอยู่ใน ตลาดขึ้นมาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะสูง เพราะว่า ความต้องการมันมีมากขึ้น ในช่วงแรกก็คิดว่า ค่อนข้างที่จะ มากขึ้น เพราะว่าระบบของอุปสงค์อุปทานมันไม่สมดุลกัน และถัดมาก็คือไม่ว่าจะสร้างตัวของ โนดูลได้หรือว่าปุ่มรากได้ แต่ว่าความแข็งแรงความคงทนไม่ว่าจะทนต่อโรคการปรับตัวเนี่ยยังน้อยกว่าพันธุ์ที่เขาขายตามทั่วไปในท้องตลาด ตัวของตัวที่กระตุ้นตัวปมรากเนี่ยก็ยังทำไม่ได้ดีเท่า และในส่วนของ ปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินหรือว่าสภาพอากาศดูเรื่องของดินก่อน เพราะว่าพืชก็เซนซิทีฟ ดินเองก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนของค่า pH ก็คือค่าความเป็นกรดเป็นด่างในดินอย่างเงี้ยก็จะส่งผลต่อ การมีชีวิตอยู่ของจุลินทรีย์ด้วย และอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะเป็น ร้อนหนาวฝนอะไรใดๆ ความสัมพันธ์ต่อความชื้นอย่างเงี้ยก็ส่งผลต่อตัวของจุลินทรีย์จุลชีพต่างๆเหมือนกัน เห็นไหมว่าไม่ว่าจะการทำงานใดๆก็จะมีสิ่งที่เป็นข้อจำกัด และถ้าเราได้พัฒนาข้อจำกัดนี้ก็จะทำให้ มีการผลิตผลผลิตได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้งานวิจัยนี้นำมาปรับใช้ในกับ งานอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นทางการเกษตร หรือว่าการผลิตอาหารเพิ่มมากขึ้น ในส่วนนี้ก็เลยเป็นส่วนที่จำเป็นค่ะ แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้พี่ดารานะคะ คุณ Natthawut N. วงศา 6505209 ขอจบการเล่าเรื่องแต่เพียงเท่านี้คอยพบกันใหม่ ในอีกคลิปหนึ่ง ทุกคนสามารถไปดูได้ในเรื่องของ Soybean Nodulation เราจะอธิบายเกี่ยวกับ วิธีการทำ method ต่างๆ result ว่าผลได้อย่างไร ว่ามัน work ไหม และมันสามารถทำได้จริงหรือเปล่า ไปเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ